นิตยสารฟอร์บได้เปิดเผยรายงานล่าสุดถึง 20 สโมสรที่มีมูลค่าที่สุดในโลกณปี 2021 ออกมา พร้อมรายละเอียดในเรื่องของตัวเลขของรายรับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย และภาระหนี้สิน วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูรายละเอียดในส่วนนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มั่นคง และมาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ก่อนอื่นเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ผมอยากจะขออธิบายพอสังเขปถึงการคำนวณของนิตยสารฟอร์บในครั้งนี้ เพื่อจะอ้างอิงจากรายรับ รายได้ และรายจ่ายของแต่ละสโมสร จากการดำเนินการในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 จากนั้นก็นำมาแปรเปลี่ยนสกุลเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐ ตามอัตราการแลกเปลี่ยนในฤดูกาลดังกล่าว เพื่อนำตัวเลขมาเปรียบเทียบกันในแต่ละสโมสรและจัดอันดับครั้งนี้ขึ้นมา ส่วนเพื่อนๆที่สงสัยกันว่า แล้วทำไมถึงไม่ใช้ข้อมูลล่าสุดจากการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เพราะมูลค่าของทีมและรายได้ต่างๆนั้นยังไม่สามารถคำนวณได้ ขณะที่การแข่งขันระหว่างฤดูกาลยังไม่จบลง ดังนั้นการประกาศของทางฟอร์บในแต่ละปีที่ออกมานั้น จะเป็นการย้อนหลังไป1ฤดูกาล แต่นำมาประกาศในปีต่อมา ตัวอย่างก็เช่นในปี 2021 นี้จะเป็นข้อมูลของฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมาครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 20 สโมสรที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกณปัจจุบันจะเป็นทีมใดกันบ้าง อันดับที่ 20 อายักซ์ เจ้าของสโมสรคือสมาชิกของทีม มูลค่าณปัจจุบันคือ 413 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาไม่มีข้อมูล รายรับในปี 2020 ที่ผ่านมา 172 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินอยู่ที่ 11% อันดับที่ 19 เลสเตอร์ซิตี้ เจ้าของสโมสรคือกลุ่มทุน King Power โดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา มูลค่าณปัจจุบัน 455 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาไม่ปรากฏข้อมูล รายรับในปี 2020 189 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายติดลบ 49.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 17% อันดับที่ 18 เวสต์แฮมยูไนเต็ด เจ้าของสโมสรคือเดวิดซิลแวนและเดวิดโก มูลค่าณปัจจุบัน 508 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าการเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาลบไป 18% รายรับในปี 2020 175 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายลบไป 24.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 8% อันดับที่ 17 RS Roma เจ้าของสโมสรคนปัจจุบันคือแดนฟรายกิน มูลค่าณปัจจุบัน 548 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาติดลบไป 12% รายรับในปี 2020 156 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายลบไป 108.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 56% อันดับที่ 16 AC มิลาน เจ้าของสโมสรณปัจจุบันคือ Elliott Management มูลค่าณปัจจุบัน 559 ล้านเหรียญสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาติดลบไป 4% รายรับในปี 2020 165 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายลบไป 92.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 4% อันดับที่ 15 เอเวอร์ตัน เจ้าของสโมสรฟาเฮดโมชีลี มูลค่าณปัจจุบัน 658 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 38% รายรับในปี 2020 235 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเหลือ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สิน 0% อันดับที่ 14 อินเตอร์มิลาน เจ้าของสโมสร ชานจิงดน และไลออนร็อกแคปิตอล มูลค่าณปัจจุบัน 743 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 11% รายรับในปี 2020 323 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 13.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 8% อันดับที่ 13 แอตเลติโกมาดริด เจ้าของสโมสรคือมิเกล อังเกล กิลมาลิน และเอนริเก เซเลโซ มูลค่าณปัจจุบัน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 5% รายรับในปี 2020 368 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 61.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 26% อันดับที่ 12 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ เจ้าของสโมสรคือแบรนด์เกรสเก้และอีโวนิกอินดัสทรี มูลค่าณปัจจุบัน 1,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 112% รายรับในปี 2020 405 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 15.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 0% อันดับที่ 11 ยูเวนตุส เจ้าของสโมสรคือครอบครัวอันเยลลี มูลค่าณปัจจุบัน 1,950 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 29% รายรับในปี 2020 441 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายติดลบไป 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 16% อันดับที่ 10 ท็อตแน่ม ฮ็อตสเปอร์ เจ้าของสโมสรคือโจเซฟ เลวิส และดานิเอล เลวี มูลค่าในปัจจุบัน 2,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 42% รายรับในปี 2020 494 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 134.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินณปัจจุบันคิดเป็น 39% อันดับที่ 9 ปารีส แซงต์-แชร์กแมง เจ้าของสโมสรคือกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์มูลค่าณปัจจุบัน 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 129%รายรับในปี 2020 599 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายกลับติดลบไป 4.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 0%อันดับที่ 8 อาร์เซน่อล เจ้าของสโมสร สแตนโครเอนเก มูลค่าณปัจจุบัน 2,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 23%รายรับในปี 2020 430 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 47.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 7%อันดับที่ 7 เชลซี เจ้าของสโมสรโรมันอับราโมวิช มูลค่าณปัจจุบัน 3,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 24%รายได้ในปี 2020 520 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 34.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 0%อันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ ซิตี้ เจ้าของสโมสร ชีคมันซูบินซาเยดอัลนายาน มูลค่าณปัจจุบัน 4,000 ล้านเหรียญสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 49%รายรับในปี 2020 609 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายติดลบไป 2 ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 0%อันดับที่ 5 ลิเวอร์พูล เจ้าของสโมสร จอห์น W. เฮนรี่ และทอม วอร์เนอร์ มูลค่าณปัจจุบัน 4,100 ล้านเหรียญสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง 88%รายรับในปี 2020 619 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 61.19 ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 2%อันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เจ้าของสโมสรคือตระกูลเกลเซอร์ มูลค่าณปัจจุบัน 4,200 ล้านเหรียญสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 10%รายรับในปี 2020 643 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 166.6 ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 16%อันดับที่ 3 บาเยิร์น มิวนิค เจ้าของคือสมาชิกของสโมสร มูลค่าณปัจจุบัน 4,215 ล้านเหรียญสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 39%รายรับในปี 2020 703 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 49.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 0%อันดับที่ 2 เรอัล มาดริด เจ้าของคือสมาชิกของสโมสร มูลค่าณปัจจุบัน 4,750 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 12% รายรับในปี 2020 792 ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 92 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 6% อันดับที่ 1 บาร์เซโลนา เจ้าของคือสมาชิกของสโมสร มูลค่าณปัจจุบัน 4,760 ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 18% รายได้ในปี 2020 792 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย 62.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าหนี้สินคิดเป็น 6%แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับอันดับที่ประกาศออกมาในครั้งนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ